พามสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเบสเบสนะครับผมกับเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ นะครับผม ก็วันนี้ที่เราจะมาทำนะครับผมเราจะมาทำ Enchant นะครับออฟแมวนะฮะ ก็ตอนนี้ตัวละครผมก็เลเวลหกสิบสามนะครับผมแล้วก็ทำปลุกพลังขั้นสามเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็ อัปเกรดอยู่แล้วแต่ว่าปลุกพลังขั้นสี่เนี่ยมัน น่าจะอีกนานก็เลย ช่างมันก่อน เดี๋ยวเราไปทำขั้นสามก่อนแล้วกัน เอ้ยเราไปทำออฟแมวก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็ไปเก็บดอกไม้มาประมาณ สี่ห้า วันนะแล้วก็ได้หินออฟแมวมาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองก้อน เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า ออฟแมวเนี่ยปลุกพลังเนี่ยมันต้องใช้เลเวลหก สามแถว ทั้งสองวงนี้ ตอนนี้มันเลเวลสี่ สี่ สี่กับห้า ห้าแล้ว อยากรู้ว่ามันจะได้ไหมเลเวลหกนะครับผม มาเรามาลองดูเลยดีกว่า กดแรกครับผม โบะ เลเวลสี่ วิทแปดไม่เอาครับผม โบะเลเวลหก strength สิบสองเอาไว้ก่อนครับ กดอีกที Dex สิบไม่เอา ไป Int สิบเปลี่ยนไปเปลี่ยนเปลี่ยน กดอีกที Strength สิบไม่เอา เฮ้ย Strength สิบรัวๆแล้วนะ เอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนแถวเปลี่ยนแถว เลเวลห้า Strength สิบมึงจะให้กูเอา Strength สิบให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย AGI สิบ อ้าวเออเลเวลหกครับผม Int สิบสองนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ปลดไปสองอันแล้วนะขาดอีกแค่อันเดียว เราจะทำถ้าเหลือสักแปดสิบอันถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวไปทำอีกอันอีกวงแล้ว อือหือ Vit สิบครับผมไม่เอา AGI สิบไม่เอา เออเลเวลหกครับผม Int สิบสองนะตอนนี้ก็ปลดปลุกพลังมาแล้วครึ่งหนึ่งนะ เหลือแหวนอีกวงหนึ่งนะครับผม ก็ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนนะ อยากจะให้ลองเพื่อนลองมากดดูมั่ง
เอาเลยดวงใครดวงมัน
เอ้ย ไม่คิดจะช่วยกูหน่อยอะ
เฮ้ยดวงใครดวงมันกดเลย
โบ๊ะไปหนึ่งที อ่าเลเวลห้าได้ดีดีดีไปไปเลเวลเลเวลสี่
<laughs>
Dex แปดอ่ะ เปลี่ยนไป
เปลี่ยนดวงหน่อยเปลี่ยนดวง
บัฟเลเวลสี่
อิน
Int มา อย่างไรก็ยัง Int เว้ย ปึ๊บเลเวลห้า AGI สิบมา ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทาง โบะเลเวลห้า AGI สิบนี่เหลืออยู่หกสิบสี่ก้อน
เหลือกี่ก้อน เออหกสิบสี่ได้อยู่น่าจะได้น่าจะได้
อีกแค่เลเวลเดียว
เออ
มันจะยากขนาดไหน ไปรัวๆ ไปรัวๆไปรัวๆ
วิ
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยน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 ช่องเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องเออ
เปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่อง เปลี่ยนช่อง ปั๊บ อือหือเปลี่ยนช่อง Strength สี่ด้วย
สเต็ง เลเวลสี่สเต็ง
อะไรวะร้อยสามสิบก้อน มันจะไม่พอหรือยังไง
เอ้ยเปลี่ยนทำเลหน่อยดิเปลี่ยนทำเลหน่อยดิเออขยับมุมกล้องมุมกล้องหน่อยเออลงลงลงดิลงดิ
เออ ลงผมเนี่ย
ลงผมดิเออเปลี่ยนคงเป็นคอร์สเปลี่ยนหมวกหน่อยดิโอ้
นั่งนั่งนั่ง อ่าเออได้ได้ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนดวงหน่อย
เปลี่ยนคอร์สเปลี่ยนคอร์ส
เออชุด
เนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำแล้วกัน
อ่าชุดว่ายน้ำก็ได้อ่ะ
อ่ะ
เปลี่ยนหมวกนี้หมวกคาฟ้าแมวไม่ชอบหน้ากากแมวดิทำออกแมวใส่หน้ากากแมวดิ
นี่นะ
เออเอาแมวใส่หน้ากากแมวเออ
จัดไป อันนี้ก็ต้องบอกว่าพึ่งดวงสุดๆ เพราะว่าแม่งเหลือแค่สี่สิบก้อนนะ
นั่งเอ้ยต้องนั่งด้วยดิสูตรสูตรจานฟุกนักร้านต้องนั่งด้วย
อ่าได้
นั่งด้วยเออ
อะไรถ้าก๊อปแล้วมันลุ่งก็ก๊อปไป
เออก็ก่อน
มาหนึ่งโบ๊ะครับ โบ๊ะนั่นไงเลเวลสี่
<laughs>
เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด เอ้ยเลเวลหกมาว่ะ
เอ้ยเรียกบอกว่า เหลือเท่าไหร่
เหลืออีกสามสิบสองได้อีกแปดที
โอ้โห มีโอกาสแปดที
ไปหนึ่งที เลเวลหกมาว่ะ
เอ้ยไม่หกเอ้ย
เฮ้ย หน้ากากแมวดี
เอ้ยบอกแล้ว
ก็ไปอีกที เลเวลห้า
อีกทีว่ะ
เลเวล สี่ เลเวล
เอ้ยเปลี่ยนสับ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 ไปขึ้น
สี่ เลเวลหกเรียบร้อย กูปลดแล้ว
ปลดอะไรอ่ะมึงต้องทำให้มันได้อินให้หมดดิ
ได้ได้ได้อ่ะรีจากเต็งเป็นอินอ่ะจะให้เปลี่ยนอะไรอีก
อีกข้างหนึ่งมันได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ใช่เหรอ
นี่ไง นี่นี่นี่แต่มันเป็นเต็ง
เอ้ยเปลี่ยนให้มันเป็นอินดิ
เปลี่ยนข้างไหนก่อน
เนี่ยเหลืออันเดียวสเต็งเดียวเนี่ยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยก็ยัดไปเลยสเต็งอีกทีโอ้โห
<laughs> เปลี่ยนไปเล่นไนท์
ไปอีกที โอ้โห
<laughs> ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเปลี่ยนไปข้างแล้วเหลืออีกสี่ก้อนแล้ว
เกมบั๊กก็เดี๋ยวถามจริง เด็กมันยังใช้ได้ ใช้รถไล่ได้
เออ เอาให้มันได้อินแล้วกัน
ขออีกทีเดียวสุดท้ายคลิกสุดท้าย กดไป ปัง
รัก <laughs> มีอีกป่ะหิน
ลัก หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลย
เอ้ยเพจเพิร์ดกับคุณก็ใช้ไปดิ
ห้าร้อยเก้าสิบเพชร
เฮ้ยไปรับมาโอ้โหมาทำมาขนาดนี้แล้วเอาให้มันถึงถึง
ไม่แต่มันปลดพลังปลดพลังไปแล้วไง
มันยังมันยังขาดอยู่
คือตอนนี้ที่ไม่รับเพราะว่ายอดภาษีมันเกินแล้ว อีกสองวันเนี่ย มันก็จะรับได้ใหม่โดยที่ไม่ต้องเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
เออ ก็รออีกสองวันดีกว่า อันนี้ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ปลุกพลังไปแล้ว
อืม
แต่ว่าลืมดู Attack ตั้งต้นนะครับผมแต่ตอนนี้แหละผมจำได้มันเริ่มต้นมันอยู่ที่
เออ
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง กว่าๆ
ก็ขึ้นมาเยอะอยู่ห้าร้อย
ตอนนี้เป็นห้าหกสามห้า แล้ว
อืม
ขึ้นมา ห้าร้อย กว่า ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ เพราะว่า
อืม
มันได้ option จากปลุกพลัง
อืม
ตัว Enchant นี้มา ตอนนี้ก็ปลุกพลังขั้นแรกไปแล้ว เหลือขั้นสอง จริงๆก็ถ้าไม่เร่งก็ไปทำขั้นสองก่อนก็ได้นะ ก็คือสี่ชิ้นเลเวลยี่สิบเอ็ด ก็ต้องเป็นแถวละเจ็ด สี่ชิ้น
โอ้โหอีก ต้องต้องไปขึ้นอาวุธแทนแล้วล่ะ
เอ่อ อีก อีกโบ๊ะหนึ่งเลยอ่ะ อีกชุดใหญ่เลยอ่ะ
เออ เออ
ก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็น่าจะ สาแก่ใจแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหน้าใหม่ของพวกเราด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้ามีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆเราก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันอีก ถ้าชอบก็ ก็ขอบคุณ แต่ถ้าไม่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วย ยังไงก็ผมก็ได้ผลประโยชน์
<laughs>
โอเค ผมไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เอาละครับผมจากตอนแรกที่เราจะไปกันแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมเพิ่งมาดูว่า Kingdom Hearts ผมเพิ่งจะเคลียร์ของซีซั่นเสร็จนะครับผม แล้วมันก็จะได้อ่า Basic Headgear Blueprint นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ตัวผมเนี่ยแม่งโคตรดวงอาภัพเลย คือส่วนหัวนะยังไม่มีทั้งไอ้มงกุฎดอกคาบก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี คือดวงแม่งเฮงซวยมาก เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะมาดูว่า Blueprint เนี่ยที่มันให้มาเนี่ย มันจะให้เราไหม
อันนี้อะไร basic เหรอ
basic
โอ้ basic
basic มันออกไอตัวดอกคาบด้วยไง
blueprint gift box
เออ เพราะงั้นก็กดไปเลยครับผม
หมวกฟาง
แล้วความช้ำใจคือมีแล้วเพิ่งได้มาด้วย
มีใครไม่มีบ้างวะหมวกฟาง
เออ โอ้ย ก็นั่นแหละครับ ตามนั้นก็บ๊ายบาย